อ่าสวัสดีครับนี่คือรายการ จี จี เอ็กซ์ มาเก็บอันเต้ฮะนั่นก็คือ การจากลาต่อจากอันแรกนะฮะ ก็คือการจากลาแรกคือนั้นแบบคิดสดนะฮะ อันนี้ก็คิดตามแล้วนะฮะ ก็คืออันนี้ผมจะบอกแบบสดๆเลยนะฮะ นั่นก็คือ รายการผมก็ไม่ดังหรอกฮะ ก็อันนั้นอาจจะพูดไปแล้วนะฮะ ก็คือ ผมเป็นคนพังงานะฮะ ซึ่งนั่นก็คือภาคใต้นั่นเองฮะ ก็ย้ายไปอยู่กรุงเทพก็ปรับตัวได้ฮะ ก็ได้เพื่อนดีๆมาเยอะเหมือนกัน ก็คือคุณเต้ยนั่นก็คือ อันนั้นก็ถ้าเพื่อนๆผมอาจจะคิดนะครับ อาจจะคิดว่าเป็นเต้ยเพื่อนผมจริงๆก็ได้แต่นั้นไม่ใช่อ่ะ เต้ยจากรายการคุณเต้ยที่รู้จักกันในเกมนะฮะ เขาก็เข้ามาอยู่รายการด้วย อันนั้นน้องมิคุก็อันนั้นไม่ต้องบอกนะฮะ น้องข้างบ้านเอง น้องเชี่ยวชื่อโคตรแปลก ก็นะฮะ ซึ่งเรากะว่าจะมีการวางแผนฮะ จะก่อตั้งรายการขึ้นใหม่นะฮะ แต่รายการอาจจะไม่ดีเหมือนเดิมนะครับ ก็คือสองคนนั้นเขาจะไม่ร่วมมือฮะ ก็เลย มีผมคนเดียวนะฮะ ซึ่งเออ ผมคนเดียวก็อยู่ได้ฮะ รายการเราดีอยู่แล้วนะฮะ รายการเราดีอยู่แล้ว ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็คืออันนี้เราจะมาก็ผมก็อยากให้เห็นหน้าชาวรายการเหมือนกันนะฮะ แต่ผมก็ไม่เคยเห็นหน้าเขาเหมือนกัน น้องมิโกะนี่ก็ไม่ค่อยได้เจอแล้วฮะ เขาย้ายไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ ก็คือรายการเราอันนี้จะก่อตั้งขึ้นใหม่ก็ยังไม่ได้คิดชื่อรายการฮะ แต่ว่าจะแคสเกมแบบให้สนุกมากขึ้นฮะ ก็คือผมอาจจะอยู่ในค่ายเดียวกับ จี โอ จี ก็ได้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเข้าได้ไหม ก็คืออันนี้ก็ต้องวางแผนสมัครไว้ก่อนนะฮะ ก็คือก็อยากดังมากฮะ ก็ไอเรื่องดังนี่ไม่สำคัญนะ ขอสำคัญแค่ว่าให้ผู้ชมสนุกก็แค่นั้นเองฮะ ก็อาจจะมาติดตามกันได้นะฮะวันนี้นะฮะ เกมก็นี้ขอมาได้ อันนี้ขอมาได้นะฮะ แต่ว่าต้องดูก่อนว่าเครื่องผมสเปคจะรับได้ไหวไหม เพราะว่าผมก็เล่นไม่เก่งเหมือนกันนะเกม ก็เล่นๆไปงั้นๆนะ ก็หลายคนอาจจะเห็นนะว่าผมถ่ายโยกึงโยกัง มีแต่คน ก็ตอนนั้นมีคนแท็กมาถามผมในอีเมลนะฮะ ว่าพี่ว่าพี่เซิร์ฟจริงอันนี้เลเวลเท่าไหร่ผมก็บอกไปตรงๆฮะผมไม่เคยเล่น เล่นแต่เถื่อน อันนี้เถื่อนเกมเดียวเอง ไม่เล่นเถื่อนแล้วเล่นโยกังเถื่อนเกมเดียว ก็คือเถื่อนอันนั้นผมก็ยอมรับนะฮะว่าเป็น เซิร์ฟที่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ ก็เลยตอนนี้ผมก็ไปเล่นโยกังนีโม่แล้วนะฮะ ถามว่าโยกังนีโม่นี้เป็นเวอร์ชันอะไรเหรอครับเวอร์ชันเพจก็ เจ็ดจุดเก้า นะฮะเป็นเวอร์ชันใหม่เอฟเฟกต์แม่งยังไม่ได้ใส่เหี้ยอะไรเลย แม่งเอามาไว้ก่อนแล้ว ก็ขอแนะนำให้เล่นโยกังเวอร์เซิร์ฟนั้นดีกว่านะฮะเซิร์ฟนี้ไม่ค่อยหนุกเท่าไหร่เอฟเฟกต์ไม่มีครับแต่ตีแมวทีหนึ่งเวลเก้าสิบเก้าแล้วโหโคตรไว มันไวเกินเหตุฮะ ก็ งั้นก็ขอให้ทีมงานทุกคนนะฮะ อยู่ ก็คือผมก็ ก็คือก็ขอให้ขออวยพรทุกคนนะฮะ ให้มีความสุขนะฮะในวันสงกรานต์นี้นะฮะอย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรเลย เดี๋ยวหนาวตายดิ วันสงกรานต์หนาวตายเลย ก็คือถ้าใครอยากเข้าร่วมรายการผมนะก็เข้าร่วมได้นะฮะแค่สมัครในสกายนะฮะก็ ดูจากรีวิวเก่าได้นะฮะ ซึ่ง ที เอส สาม ตอนนี้ก็ไม่คิดว่าจะมีแล้วกันนะ ที เอส สาม นี้ เออ ไม่รู้นะเขานิยมกันหรือเปล่า แต่ผมกะว่าจะเปิดเซิร์ฟ ที เอส สาม ดูนะ ก็ถ้านิยมผมก็จะโอเคแล้วกันจะเปิด <laughs> ก็นี้มาพูดความในใจส่วนตัวนะฮะว่าก็ไม่ค่อยอยาก ปิดรายการเท่าไหร่เลยนะฮะแต่มันก็ต้องปิดนะฮะ เพราะว่าทีมงานแต่ละคนก็ไม่อยู่แล้วผมก็ไม่มีเวลาดูแลด้วย จะแคสเกมอะไรนี่ก็เป็นอะไรที่ลำบากมากฮะแคสแล้ว fail ตลอด คลิปเลย ก็ fail ตลอดนะ fail มาก ก็ถ้ามัน fail ก็ fail ไปนะครับเพราะว่า fail นั่นก็ fail อยู่แล้ว ดวงไม่ค่อยดีตอนถ่ายยกกังก็ fail หลายรอบนะฮะ ก็ถ่ายซ้ำถ่ายซากอยู่นั่นแหละ ก็คือเพื่อนก็เลยบอกให้เลิกเถอะ
เย็นแล้ว
อืม
ไปไปวิ่ง
ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะต้องไปเลี้ยงน้องต่อสวัสดี